นี่ เอาตัดกระเทียมใส่หน่อยกับพริก ช็อตเลยครับดอกนี้ เอาแซลมอนดีกว่า มา จัดไปเต็มๆเลย นี่ โซยุมา เอากระเทียมอีก โอ้โหพี่น้อง โอ้โห นี่นะครับ โคตรฟินเลย